วันนี้ก็มา จ๋อ กินนมไหม เห็นหมา จ๋อ โอ้ยฉีกดีๆลูก ออกมาแล้วนะ ตอนนี้กลับมาประเทศไทยแล้วนะ ก็ เอาขนมมาให้จ๋อ ก็มองดูหมา ตบสุกมาอีกแล้ว <laughs> ก็ วันนี้กินขนม FC ส่งขนมมาให้ FC คนบ้านท่าก็ส่งขนมมานะ ทางกรอบรูปจ๋อด้วย ครับพัฒนาด้วยก็แล้วกัน เอากินขนม <laughs> เห็นว่ากินอาหารแล้วนะโยมนะเขาให้กินแล้ว ตามภาพก็เดินมาเจอ มีขนมอยู่ ขนมมาให้ ไงลูก คิดถึงเปล่า อ๋อจ๋อ คิดถึงกันไหมเนี่ย ไปอินเดียนาน นะ เจริญสุขเจริญธรรมมาได้ญาติโยมนะ ตอนนี้จ๋อก็ นั่งกินสบายๆอยู่ริมฝั่งสระ นะมองเห็นก็เลยเดินมาเล่นกับจ๋อ ได้กิน ขนม เขาจะจีบนิ้วนะโยมนะจีบนิ้วแล้วก็ กินเอาละ กินน้ำจิ้มหรือเปล่ากินซอสนะจ๋อนะ ดูนั่งเด้อ ไข่เด้อ <laughs> นะ หกอ๋อวันนี้ซอสไม่ได้เปื้อนไข่นะลูกเนาะ <laughs> เดี๋ยวกินนะโยม ไปแล้ว กินพอเงียบๆนะเพราะว่าเห็นว่ากินแล้วก็เดี๋ยว เห็นว่าเขาให้กินแล้ว พระก็ให้กินแล้ว จ๋อ จ๋อนี่อ่ะนี่ ไม่เห็นนะโยมนะ <laughs> ใส่อิ่มแล้ว วันนี้สบายสบาย ขบฟู ก็จะเดินนะครับก็จะเดินเที่ยวหากิน พวก แมลงอะไรต่างๆคนเดียววันนี้ก็จะไปหากินพวกแมลงพวกอะไรต่างๆก็คือวิถีของเขานะวิถีของจ๋อ นะวันนี้ไม่ขึ้นนอนนะที่ศาลในศาลจ๋อ ศาลที่จ๋อชอบมานอน อ่ะนี่ก็ อ่ะนี่ ไม่มองโยมไม่เห็น <laughs> นะแสดงว่าอิ่มจริงของจริง อิ่มของจริงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอา ปีนไปนั่ง นั่งหันตูดมาเลย นะ <laughs> จะ มานั่งเล่น ข้างบน สบายสบายดูน้ำตก <laughs> ดูน้ำอันนี้ จ๋อ พอเห็นหมาก็จะกระโดดขึ้น ป้องกันตัวเองเนาะ ไงจ๋อบายดีนะลูกเนาะ เอาน่ารักของจ๋อมาให้ชมนะโยมนะ <laughs> เลิก ลิงอ้วนลิงอ้วนปีนต้นไม้เก่งนะโยมนะลิงอ้วนเนี่ย ไปละไปละอิ่มแล้วก็จะขึ้นหาขึ้นต้นไม้ โน่นเดี๋ยว นะ <laughs> จ๋อ